ตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ในคลิปที่สอง ของการเปิดเนตรของท่านท้าวเทพสุวรรณ โดยมีท่านพลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ท่านก็จะเข้าสู่พิธีการเปิดเนตรท้าวเทพสุวรรณสององค์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในด้านในพิธีด้วยกัน เชิญเลยครับตาม Kon Surin Tamdee ไปด้านในท้าวเทพสุวรรณด้วยกัน เชิญเลยครับ
ตอนนี้ทางท่าน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าครับ
นายครับขอสักภาพก่อนครับ
พลตรีชินวิทย์เจอพิบูลครับท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แต่พิธีพอดี
เจ้าวัดพัฒนา
พุ่งไปด้านหน้า
ตำบลในเมืองที่สอง และท่านพระมหาธีรยุทธธีรยุทโธ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์พร้อมทั้งมีพระมหาเถราจารย์ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระวชิรญาณมุนีวิปัสสนาหลวงพ่อเจ้าคุณเทียนชัยชัยทีโป
ตั้งกล้องให้มันดีไม่ใช่ถอยอย่างเดียว
วัดเทพสรธรรมาราม บายตึกเจียจังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรภาวนาภินันท์ หลวงพ่อเจ้าคุณสมานชุติมันโตเจ้าวาดวัดถ้ำแก้วภาวนา จังหวัดนครราชสีมา ท่านพระครูสุพัฒนกิจ หลวงพ่อจาโรเจ้าวัดวัดสามราชนุกูล ประธานสงฆ์สุสานทุ่งมนลำดับต่อไปจะขออนุญาตเรียนเชิญคณะเจ้าภาพ ดังมีรายนามต่อไปนี้เข้าถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระมหาเถราจารย์และพระมหานาคตามลำดับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ บริษัท เอ็ม เค ที Enterprise จำกัดโรงสีมังกรทองอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษโดยคุณพ่อชะแล่มคุณแม่กิมยงคอยพาณิชย์พร้อมบุตรหลานได้ถวายหลวงพ่อเจ้าคุณเทียนชัยชัยทีโป วัดเทพสรธรรมารามจังหวัดปทุมธานี หรือ วัด บายตึกเจียนะ วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียจังหวัดปทุมธานี จังหวัดสุรินทร์โดยพ่อชะแล่มแม่กิมยงคอยพาณิชย์พร้อมบุตรหลานถวายพระอาจารย์ต้อมครับพระครู ปลัดสุขวัฒน์ประภัสโรวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้านเจริญชัยมงคล ถวายหลวงพ่อเจ้าคุณสมานชุติมันโต หรือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนาภินันท์ เจ้าวาดวัดถ้ำแก้วภาวนา ร้านเจริญชัยมงคลครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญร้านโชคอำนวย ถวายท่านพระครูสุพัฒนกิจหลวงพ่อเพชรทิติยาโนเจ้าวัดวัดสุวรรณารามรักษา
มงคลของพวกเรา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะ
โร โค วินัสตุมาเตภวะ พุทธ
รายโย
สุเก เต กายุโกภวะ
อภิวา
ทนาสิ เนสเนจังวุ ธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รังรัตนัตยานุภา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับสำหรับพิธี พุทธามหาพุทธาภิเษก ในวันนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปด้วยความเรียบร้อย
เขาจะทำลายบล็อก จะทำลายบล็อกทิ้งไม่ให้รอ
ซึ่ง ในช่วงบ่ายจะเป็นพิธี มาติกาบังสุกุล น้อมอุทิศถวายหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ตุมงคลในคราวครั้งนี้ คือ พลตรีชินวิทย์เจริญพิบูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ที่ได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตในคราวครั้งนี้ ซึ่ง ประกอบด้วย พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนีวิปัสสนาหลวงพ่อเจ้าคุณเทียนชัยชัยทีโปวัดเทพสรธรรมารามบางตุ๊กเกีย จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนาภินันท์หลวงพ่อเจ้าคุณสมานชุติมันโต เจ้าวาดวัดถ้ำแก้วภาวนา จังหวัดนครราชสีมา ท่านพระครูสุพัฒนกิจหลวงพ่อเพชรทิติยาโนเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม รักษาการเจ้าคณะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ท่านพระครูสิริจันทประสุทธิ์ หลวงพ่อชวีสิริจันโทเจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ท่านพระครูโพธิสุวรรณรัตน์หลวงตาแก่นคัมภีรมุนีเจ้าวาดวัด สุวรรณรัตน์โพธิยารามอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ท่านพระครูปลัดสุภวัฒน์ประภัสโรพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพระครูวิกรมประชานุกูลหลวงพ่อชัยยะอุชุจาโรเจ้าวาดวัดสามราชนุกูล ประธานสงฆ์สุสานทุ่งมน และคณะสงฆ์ พระมหานาคทั้งสี่รูป
ก็ท่านก็จะมาทำพิธีเปิด
นางสาวอลิสาแซ่อีบริษัทสุวรรณภูมิไม้ไทยจำกัดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ โดยคุณพ่อแช่มคุณแม่กิมยงหอยพานิชพร้อมบุตรหลาน นางสาวอลิสาแซ่อึง และเจ้าภาพ และขอขอบคุณ คณะจากมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าโดยการนำของพลตรีเชิญวิทย์เจริญพิบูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นประธานจัดสร้างวัตถุมงคลร่วมกับ พลตรีพลตำรวจตรีสุพลศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมคณะศรัทธา ขอขอบคุณคณะท่านผู้มีเกียรติ ขอขอบคุณ พันตำรวจเอกสุธีศรีพรหมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งมน ขอขอบคุณ นายอภิชาสงวนดีประธานกรรมการบริษัทอภิชาอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ขอขอบคุณคุณธนรัตน์หัตถศรีประธานกรรมการบริหารบริษัทการเดียนกรุ๊ป ขอขอบคุณคุณอภิจิตเจริญเวชการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวีไลฟ์พลัส ขอขอบคุณคุณพลสยามเหลาคม ขอขอบคุณคุณธนวัฒน์สถิระวิวัฒน์กุล ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีของพระมหาเอกลักษณ์สุจินโนเจ้าวัดเพชรบุรี ขอขอบคุณนางกันธิกาเจริญธรรมอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณ นายชินวัฒน์ทองปรีชาติท่านนายอำเภอบ้านแพง ที่ได้ กรุณาร่วมในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทั้งที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามที่ร่วมในพิธีสำหรับพิธี ในช่วงบ่ายจะเป็นพิธีสวดมาติกาบังสุกุลน้อมอุทิศถวายหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย พิธีทอดผ้าบังสุกุลน้อมอุทิศถวายหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย และ พิธี และพิธีปิดทองหลวงปู่
โย โต โพธิยาโมเลสากยานังอันติวาตโนเอ ตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัน เสปตวิโกคะเลอภิเสเกสาปโมทานังอาคาปโตปโมตติสุราคาตังสุมัง สุปปาตังสุวจิตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินัง วาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง นิกตวานาลปันตันเท ปทากิเน
ภาพมือต่ำลงหน่อยช่างภาพ
เมื่อสักครู่พระครูบาอาจารย์
ความที่ครูบาอาจารย์นะครับมีผู้กองเดินดังลุกนะครับผู้กองเดินดัง ได้ยินทั่วถึงกันไหมครับ ตอนนี้แผ่นทองแผ่นทองได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสร็จแล้ว เราร่วมกันวันนี้เพื่อต้องการที่จะ บูชาแผ่นทองเพื่อปิด ร่างปิดรูปปิดคาถาของหลวงปู่ตอนนี้ ถุงคนละถุงไปเลย เอ่อกระจายที่ไปฝั่งโน้นด้วยเดี๋ยวฝั่งข้างนอกด้วย เอ่อไม่มีไม่มีแบงค์ทอนนะครับโยมที่นี่ไม่มีแบงค์ทอนโยมโยมเตรียมมาพร้อมเลยยก ได้ครับชุดละร้อยชุดละร้อยครับจะพาอธิษฐานถวายหลวงปู่ก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันเพล เอ่อ
คือสรีระหลวงปู่ของพระพุทธครับที่ จะทำพิธีปิดทองสรีระหลวงปู่ครับในช่วง
เอาความสุจริตใจของตัวเองเอาออกไปด้านนอกครับด้านนอกครับ
ช่วงบ่ายนะครับ
ใส่พานใส่พานเอาพานมาใส่
วันนี้วันที่ยี่สิบ
พา
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พาเอาความสุจริตใจจะมาไม่ได้นั่นหรอกครับ
ครับ เราได้มาร่วมพิธี
โยมจะใส่แบงค์ร้อยแบงค์พันมาก็ไม่ได้จับเงินนี้หรอกโยมเพราะเงินนี้จะถวายหลวงปู่ครับ
พุทธาภิเษกวัตถุมงคล ของหลวงปู่ ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
หนึ่งชุดมีสิบแผ่นแผ่นละชุดละร้อยครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับโดยท่านพลตำรวจตรี
บูชาคุณหลวงปู่ด้วยกันนะครับ
สุคนศรีอรุณครับผู้
เดี๋ยวให้เขาเอาแจกเอาแผ่นนั้นแล้วก็ไปข้างนอกด้วย
บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับท่านเป็นเจ้าภาพหลักในการ
โยมตรงกลางถนนขอทาง
จัดพิธีในวันนี้ครับ
บูชาได้โยมเด้อตอนนี้เสกเป็นของ เอาเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเอาไปเลยโยมหาถุงใส่ปัจจัยสุจริตใจตัวเอง ที่หลวงปู่โยมทองอยู่ฝั่งนี้ นะวัตถุมงคลยังไม่ นะยังไม่ยังยังยังไม่ได้ออกบูชาหรอกมั้ง ตอนนี้ มามีวัตถุมงคลรุ่นกตัญญู นะครับปกติเหรียญเงินเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำเขาจะไม่จองกันไม่มีจองมีอยู่เก้าเหรียญใช่ไหมครับ ดีมาดีไป โชติโชติ สว่างมาสว่างไป โชติโชติ รุ่งเรืองมารุ่งเรืองไป ความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงพลันสำเร็จ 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 เป็นอัศจรรย์ด้วยเทอญ ข้าพเจ้า ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ หากแม้ไม่ถึงนิพพาน ด้วยประการอันใด เกิดชาติหนึ่งภพใด คำว่าไม่มี อย่าบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญ ตั้งใจอธิษฐานนะอาตมาจะสวดให้